สวยลุง ลุงลุง
Killing spree.
ลุงลุงลุงมันไม่สน เออมันสนใจลุงบูม สิบอิลิมีเห็น
Killing spree. รูล้มอยู่ตรงนี้
สิบอิลิมีเห็น ลุงเปิดเขามั่วซั่วเลย มั่วซั่วตัวเหล็งมาก ผมส่งความเพชรนั้นถ้าได้ที่หนึ่ง กี่เพชรก็ได้แล้วแต่ลุง อ๋อเก่ง หาเปิดวาสนาไฟ ลุงคิดว่าที่ไอ้หมูตามมัน มามันจะกี่เพชร หมดกี่เพชร นั่นลุงกับผมก็มีสัก
ไปตรงนั้น
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ลุง ลงไหนลงไหน มีลงมีเหล็ก ติ โอ้ ลงเลยลุงลงเลยลงเลย อืม โอ้ยดูดิแดง
พบศัตรูแล้ว
แดงแจ๋เลยลุง
ตรงนี้คนเยอะ ตื่นตัวไว้
สองปีลุง พี่ชาย ไม่ไม่ไม่มันอยู่มันอยู่คนละทางเลย นะ วอแม่งเอา แม่ง โอ้ยโดนโดนมีโมโคด้วย น่าจะเอาไอ้นี่มา ตัวอะไรวะ แป๊ด มันมาวันนี้ของเราไม่เปิดมาอ่ะ อีกสามตัวอีกสามตัวอยู่ไหน ซ่อนซ่อนซ่อนหาเก่งจัง เอาเหรียญไปเลยไหม ลุงลุงลุงเราอยู่เราอยู่ขอบวงฟ้าก่อนนะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้าโดยตรงนะนั่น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 เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ฮะโอ้ยแดงแป๊ดเลย สามตัว อ่า นี่แหละลุง
Double kill.
ลุงยิงมันได้ ลุงใช้ skin แอลอะไรอ่ะ แบคกอนเหรอ วันนี้ ทำไมลุงชอบใช้อ่ะ อืม ลุงลุงเปิดลุงเปิดเขาไม่มั่วเลย มั่วจัดเลย พี่บูมพี่บูมเข้าบนพี่บูมเข้าบน
Triple kill.
เอ้า ยังไม่เห็นล้มเลย ข้างบนน่ะเหลือเหลือเหลือแค่ข้างบนน่ะมันหนีไปชุบเพื่อนแล้ว พี่บูมโดนพี่ทีปะน่ะโอ้ย มาหาโทษเคสเอาเลย เดินไม่เบรก ก็เบรกไม่เป็นท่า เสือลุง ไม่
Quadra kill.
ไม่ตึงอ่ะ ตกตกรถเลย น่ะบอกแล้ว แล้วพวกมันอยู่ไหนอ่ะ ว้าวลุงเอาเดียวอ่ะ มาแล้ว ไป อืม หน่อยรีบเคก้าไหม
ลงบุญ
เวลามีล่างมีลุง
อันนั้นของใครอ่ะ อีกอันหนึงของใครของ ที่ไว้ดูอยู่
ไหน อืม อันนั้นนั่น อ๋อแหวนแจ้งเตือนอะไรตอนนี้วะ
แล้วกันกินอาหารเนี่ย
ยัง
ที่นอนไม่ดีเลย หน้านอนที่หา นอนดีว่ะเนี่ย ดัง
Dominating.
ตรงตัวบาซิเลียน่าจะมานะลุง เฮ้ยลุงลุงลุงขี่ลุงขี่ อืม หิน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 
อ่า
ลุงลุง
Unstoppable.
เอ้ยลุงลุง นั่นน่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราตัวสองตัว เจ็ดสอง
พบศัตรูแล้ว
เจ็ดสองให้พี่เดินสะดวกเถอะ อ่า
พบศัตรูแล้ว
ไม่ไหว โดนกับระเบิดที่มันตั้งไว้ตรงสูงอะ รู้ว่า
ขอบคุณนะ Wipe out.
มีใครเอาไหม ศพเนี้ย
ของอยู่นี่
ก็ได้ คุณใครไม่เข้าเลย เน็ตจริงเหรอนั่น เฮ้ยผมที่ผมเห็น ผมเห็นลุงไอ้เนี่ย เห็นลุงยืนบนรถอ่ะแล้วลุงก็ขี่อ่ะ มันไปได้ยังไง บ้านนี้ใช่ไหมบ้านหลุม โอ้ ขอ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 
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
ตัวนี้
Killing spree.
ร้อย นะ
พบศัตรูแล้ว
ดูหลัง หลัง
ขอบคุณนะ
ไม่ชอบเลย มันลนมันลนมันลน ตีใหญ่ตีใหญ่ตายแน่เลยสวยลุงสวยมาเร็วมาเลยลุงออกมาเลยออกมาเลย มาตามผม สวย ลุง ลุงเกือบตาย มันระเบิด เป็นเนี่ย สวยลุง ลุงลุง
Killing spree.
ลุงลุงลุงมันไม่สน เออมันสนใจลุงบูม ติดอิลิมีเห็น
Killing spree. ศัตรูล้มอยู่ตรงนี้
ติดอิลิมีเห็น ลุงเปิดเขามั่วซั่วเลย มั่วซั่วตัวเหล็งมาก เออ
มีศัตรูอยู่ใกล้
อืม
ใจเย็นๆนะ
ตอนนี้ไม่ไหว ง่วง ลุงเอาเล่นเลย พี่บูม
Wiped out.
ลุงลุงรีบเข้าก่อน ตรงไหน ข้างล่าง พี่บูมเอาเลยลงลงไปชาร์จ อุ้ย ปืนอะไรวะพี่บูมอย่าเล่นเล่นนะ มันอาจจะเก็บแล้วสอง มันอาจจะเก็บลุงสอง มันมาเก็บลุง อย่างนี้ต้องที่หนึ่งเป็นของต้องเป็นของเราแล้ว อืม ตัวสี่สิบหก